อ่ะ ครับ วันนี้ทริปนี้จะ บอกวิธีแกะ Asus นะครับ โมเดล ตัว เอ็กซ์ สี่ห้าห้า แอล นะครับ ตอนอื่นก็ อ่า เบสิกเลยนะ จะมีน็อต ยึดฝาแรม เดี๋ยวเราก็ต้อง เอาคัตเตอร์นะฮะ แกะสติกเกอร์ก่อน ไปแล้วครับ ก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ ฝังอยู่ด้านใน ก็แกะนี่ไม่ใช่อะไรครับ คือจะแกะเอาฝามันออกนะครับ นะครับ จะมีช่องใส่แรม นะฮะ ต่อไปก็จะถอดน็อตทุกๆตัวนะครับ ส่วนใหญ่น็อตก็จะมีเบอร์เดียวนะฮะ อ่า อ่า เป็นเบอร์ อ่า เบอร์เดียว อาการตัวนี้คืออาการไฟไม่เข้านะครับ เสียบแรปเตอร์แล้วไฟไม่เข้า ก็จะมาเช็คพวกภาคจ่ายไฟนะครับ อ่าแต่ด้านหลังหมดละ ต่อไปด้านหน้านะครับ ก็ ต้อง อ่า งัดที่ขอบมัน อ่า เหมือนเดิมนะครับ ใช้กิ๊บ ซึ่งหาทำเองง่ายๆนะครับ นะครับ งัดเบาๆ งัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ จุดที่แข็งที่สุดก็คือพวกมุม พวกมุมนี่จะแข็งที่สุด ครับ พอเรางัดได้แล้ว เราก็ค่อยดึงขึ้นมานะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ เพราะว่า มันจะฟิตมากนะครับค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ มันก็จะมีสายแพรที่เราจะต้องถอดนะครับ อ่า นี่นะสายแพร อ่ะถ้ามองทางด้านนี้นะฮะ นะครับ มองทางด้านนี้ก็จะง่ายหน่อย อ่ะ ก็ง่ายๆครับ เนี่ยก็ งัดขึ้นมานะฮะ เป็นเดือยงัดขึ้นมา เหมือนกันนะฮะ งัดขึ้นมานะ ลักษณะงัดขึ้นมา ก็ถอดออก อ่า นี่นะครับ ถอดออกมาง่ายๆครับ ถอดน็อตทุกตัว แล้วก็ใช้กิ๊บนะฮะ พยายามอย่าเอามือไปงัดนะครับ หักได้ อ่า ลักษณะภายในนะครับ อ่า ลักษณะภายในที่เห็น ครับ ก็ไม่มีอะไรมากละ ก็เดี๋ยวต่อมาทางร้านก็จะทำการซ่อม นะครับ ทริปนี้ก็ อ่า ขอจบเพียงแค่นี้ครับ